เขาคือนักรบแห่งดาวอุลตร้า ผู้ที่ไม่เคยแม้แต่จะขี้ขลาด วีรบุรุษที่ไม่เคยยอมแพ้ใคร อุลตร้าแมนซีโร่
อุลตร้าแมนซีโร่ในวัยเด็กเคยคิดจะไปสัมผัสพลาสมาสปาร์คแต่โชคดีที่อุลตร้าเซเว่นกับคนอื่นมาห้ามไว้พร้อมกับเนรเทศส่งไปยังดาวแรงโน้มถ่วงไปฝึกกับอุลตร้าแมนเลโอและปูคิงที่ตามควบคุมอย่างกระชั้นชิดทั้งจับใส่เกราะเสริมแรงดันขยับตัวลำบากและฝึกหนักเพื่อทดสอบจิตใจแต่ทันใดนั้นเองก็เห็นไอสลักเกอร์ของอุลตร้าเซเว่นซึ่งคิงบอกกับอุลตร้าแมนซีโร่ว่าเซเว่นคือพ่อของเจ้าซึ่งพ่อของเจ้าช่วยเจ้าจากการลงโทษของหน่วยพิทักษ์อุลตร้า
ซีโร่จึงมุ่งหน้าไปช่วยเซเว่นอย่างทันท่วงทีและได้ปะทะกับเบเรียลอย่างดุเดือดเลือดพล่านจากการฝึกฝนและโดนกระทืบอย่างเป็นประจำทำให้อุลตร้าแมนซีโร่สามารถเอาชนะเบเรียลได้อย่างง่ายดายและ
หลังจากนั้นซีโร่ได้รับหน้าที่ปกป้องดวงดาวต่างๆและได้ปะทะกับหุ่นยนต์พี่น้องอุลตร้าซึ่งด้วยความเก่งกาจของซีโร่จึงสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวแต่ทว่าก็ปรากฏหุ่นที่คล้ายกับตนเองซึ่งมันมีชื่อว่าดาร์กลอร์ดซีโร่ทั้งพละกำลังลำแสงเหมือนกับซีโร่ทุกประการแต่ด้วยความเก่งกาจของซีโร่ก็สามารถเอาชนะมันมาได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว
หลังจากที่ซีโร่มาที่ดาวอุลตร้าซึ่งตอนนั้นเองดาวอุลตร้ากำลังเกิดความวุ่นวายเมื่อดาร์กลอร์ดซีโร่จำนวนมากมาบุกที่ดาวอุลตร้า แต่ก็ได้เหล่าพี่น้องอุลตร้ามาช่วยรับมือไว้และกำจัดพวกมันไปได้ แต่เมื่อหาต้นตอสาเหตุว่าพวกมันมาจากไหนและใครส่งพวกดาร์กลอร์ดซีโร่นี้มาจึงรู้ว่ามันมาจากต่างจักรวาลเพราะอุลตร้าแมนไม่สามารถไปจักรวาลอื่นได้ซึ่งคนที่ไปต้องได้รับพลังงานจากนักรบอุลตร้าอย่างมหาศาลเท่านั้นซีโร่จึงขออาสาไปดูที่นั่นและนักรบอุลตร้าทุกคนก็มอบพลังให้กับซีโร่ทำให้ซีโร่มีพลังที่สามารถข้ามจักรวาลได้แต่ก็ยังมีขีดจำกัดของมันอยู่และซีโร่ก็ได้ออกเดินทาง
อุลตร้าแมนซีโร่ก็พบกับดวงดาวดวงหนึ่งที่กำลังเรียกหาเขาอยู่พอเขาเข้าไปในดวงดาวดวงนั้นก็พบกับสงครามและพบกับสองพี่น้องที่กำลังหนีตายพบกับคนพี่ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสซีโร่จึงเข้ายึดอำนาจยึดร่างพี่ชายคนนั้นซึ่งดวงดาวดวงนี้ก็ถูกรุกรานโดยดาร์กลอร์ดซีโร่เหมือนกันโดยเขาได้พบกับเจ้าหญิงเอเมรานาแห่งดาวเอสเมรัลดาที่ถูกจักรพรรดิเบเลียวทำลายไปซึ่งเบเลียวส่งพวกดาร์กลอร์ดซีโร่นี้มาเช่นกันซีโร่จึงมุ่งหน้าหาเบเลียวด้วยยานแจนเบิร์สที่มีองค์หญิงโดยสารไปด้วยแต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเมื่อพวกเขาได้พบกับโจรสลัดอวกาศโดยผู้นำของมันก็คือแจนไฟเออร์ซีโร่ได้แปลงร่างและเข้าปะทะกับแจนไฟเออร์อย่างดุเดือด เลือดพล่าน แต่ด้วยความเก่งกาจของซีโร่จึงสามารถเอาชนะมาได้อย่างง่ายดายแต่ทันใดนั้นเองก็พบกับกองทัพเบเรียลที่มาลอบโจมตีพวกเขาอยู่ ซึ่งทั้งสองจึงร่วมกันกำจัดกองทัพเบเรียลได้สำเร็จ หลังจากนั้นซีโร่ก็ได้ออกเดินทางอีกครั้ง
และไปพบกับบุรุษที่จมปักอยู่กับความสิ้นหวังอย่างมิลเลอร์ไนท์ที่ถูกเบเรียลสาปไว้ แต่ก็เป็นซีโร่ที่ไปช่วยคืนสติให้กับมิลเลอร์ไนท์จนมิลเลอร์ไนท์เป็นปกติ เมื่อช่วยมิลเลอร์ไนท์เสร็จแล้ว แต่ก็ติดกับดักจนได้ เมื่อเบเรียลรู้ถึงการมาของอุลตร้าแมนซีโร่จึงถูกจับไว้ในโหลแก้ว แต่ทันใดนั้นเองแกนไฟและมิลเลอร์ไนท์ก็บุกเข้ามาช่วยเอาไว้ จึงทำให้อุลตร้าแมนซีโร่หลุดจากพันธนาการ และได้เข้าปะทะกับเบเรียลอีกครั้งหนึ่ง แต่เมื่อกองทัพของเบเรียลมีมากจนเกินไป จึงทำให้ยานแจนเบิร์ดถูกโจมตี องค์หญิงจึงสละเสื้อผ้ากางเกงในยกทรง เพื่อมอบพลังให้กับยานแจนเบิร์ดลำนี้ จึงทำให้ยานแจนเบิร์ดกลายเป็นหุ่นยนต์ชีวะจักรกลโบราณ และได้เข้าปะทะกับกองทัพเบเรียลจนทำให้เหลือเบเรียลเพียงแค่ตัวเดียว แต่เบเรียลก็ได้แปลงร่างกายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีพลังมากมายมหาศาล และโจมตีใส่อุลตร้าแมนซีโร่จนเละเทะเปอะเปื้อน แต่ก็ได้พรรคพวกมาช่วยเอาไว้ แต่ด้วยพลังของเบเรียลที่มีมากมหาศาลจนเกินไป จึงทำให้พวกของอุลตร้าแมนซีโร่ไม่สามารถต้านพลังของเบเรียลได้ แต่ด้วยจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ จึงทำให้เกิดแสงสว่าง และซีโร่ก็ได้พบกับอุลตร้าแมนโนอา และอุลตร้าแมนโนอาได้มอบ Ultimate Aegis พลังที่ไร้ขีดจำกัด และได้ใช้พลังนี้สามารถกำจัดเบเรียลลงไปได้ หลังจากนั้นซีโร่ก็ได้ถอดร่างสถิตและล่ำลากับองค์หญิง และก็ได้ตั้งกลุ่ม Ultimate Force Zero ออกเดินทางไปทั่วทุกจักรวาล
หลังจากนั้นอีกหนึ่งปีอุลตร้าแมนซีโร่ได้ออกเดินทางมาหาองค์หญิงอีกครั้งแต่ก็ได้พบกับดวงดาวปริศนาดวงหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มากและมันได้จับแจนเบิร์สกับองค์หญิงไปทำให้พวกซีโร่ต้องเข้าไปช่วยในดวงดาวดวงนั้นและได้พบกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเข้ามาทำร้ายซีโร่และทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่ทันใดนั้นก็พบกับแจนเบิร์สที่กำลังถูกเข้าสิงอยู่แต่ด้วยแรงใจคำขอขององค์หญิงจึงทำให้แจนเบิร์สคืนสติและทำให้หุ่นอีกตัวหยุดชะงักลงไปด้วยก็เพราะหุ่นอีกตัวนั้นสร้างขึ้นมาจากเซลล์ของแจนเบิร์สนั่นเองซีโร่จึงปรับความเข้าใจกับหุ่นตัวนั้น จากนั้นซีโร่และพรรคพวกก็เข้าไปถล่มบิสตาร์ต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดจนพังพินาศเลอะเทอะเปอะเปื้อนเกลื่อนลงตีนและก็ได้พรรคพวกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนจึงตั้งชื่อให้ว่าแจนนายและกลุ่ม Ultimate Force Zero ก็ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง
อุลตร้าแมนซีโร่ได้ออกไปทำภารกิจต่างๆและก็ได้ยินเสียงปริศนาที่ขอความช่วยเหลืออีกจากจักรวาลหนึ่งซึ่งอุลตร้าแมนซีโร่จึงตามเสียงนั้นไปและก็ได้พบกับเมืองร้างและการสู้รบของคนที่ยังหลงเหลืออยู่อุลตร้าแมนซีโร่จึงเห็นหนุ่มกล้าหาญนามว่าไทกะที่กำลังปกป้องผู้คนเหล่านั้นจึงเข้ายึดร่างแต่ไทกะเองยังยึดติดกับตัวเองมากไปจนทำให้อุลตร้าแมนซีโร่ไม่สามารถควบคุมร่างเขาได้แต่ทันใดนั้นเองอุลตร้าแมนคอสมอสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาและเข้ามาช่วยเหลืออุลตร้าแมนซีโร่ไว้ได้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ฟังเรื่องราวจากปากคนที่เหลือรอดอยู่ว่าเมื่อหลายปีก่อนมนุษย์ดาวแบ็กได้ทำการทดลองเกี่ยวกับโลกใบนี้โดยการรบผู้คนทีละนิดจนหมดดาวแม้แต่อุลตร้าแมนไดนาก็ไม่สามารถรับมือได้และพ่ายแพ้ให้กับไฮเปอร์เซตอนอย่างราบคาบจนกลายเป็นรูปปั้นหินหลังจากนั้นอุลตร้าแมนคอสมอสและอุลตร้าแมนซีโร่ก็มุ่งหน้าไปหาไฮเปอร์เซตอนและได้ปะทะกันรอจังหวะนี้มานานละดุเดือดเลือดพล่านแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยแต่ด้วยแรงใจของทุกคนที่ช่วยกันหารีฟิชเชอร์หรือที่แปลงร่างของอุลตร้าแมนไดนาและโยนใส่รูปปั้นไดนาจนทำให้ไดนาฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและทั้งสามก็ร่วมมือกันกำจัดไฮเปอร์เซตอนเหมือนจะกำจัดได้แล้วแต่ยังก่อนเมื่อไฮเปอร์เซตอนได้ฝังตัวอ่อนกลายเป็นร่างสมบูรณ์และพุ่งเข้าไปทำร้ายอุลตร้าแมนทั้งสามอย่างดุเดือดเลือดพล่านจนพ่ายแพ้และหมดสภาพไปแต่ด้วยแรงใจที่ไม่ยอมแพ้ของทุกคนจึงทำให้เกิดปาฏิหาริย์ทำให้ทั้งสามรวมร่างกันกลายเป็นอุลตร้าแมนซาก้า และเข้าปะทะกับไฮเปอร์เซตอนอย่างดุเดือดเลือดพล่านและก็เป็นอุลตร้าแมนซาก้าที่กำชัยชนะมาฝากทุกคนและโลกใบนี้ก็สงบสุขเช่นเดิม
แต่ด้วยพลังซาก้าเองทำให้ซีโร่ได้ร่างใหม่อีกสองร่างก็คือร่างสตองโคโรนาซีโร่และร่างลูน่ามิราเคิลซีโร่และได้กลับไปยังสู่สารสัตว์ประหลาดอีกครั้งเพื่อหาความจริงของพลังทั้งสองจากนั้นก็ได้พบกับมนุษย์ดาวแบ็กที่กำลังฟื้นคืนชีพสัตว์ประหลาดขึ้นมาโจมตีใส่ซีโร่แต่ด้วยความเก่งกาจของซีโร่จึงสามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดพวกนั้นมาได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวและเข้าปะทะกับมนุษย์ดาวแบ็กแต่ด้วยมนุษย์ดาวแบ็กจับพิกมอนเป็นตัวประกันซีโร่จึงทำอะไรไม่ได้เลยจึงโดนกระทืบอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่ซีโร่ก็ได้รู้ความหมายของพลังทั้งสองความเมตตาและการพุ่งไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมายซีโร่จึงแยกเป็นสองร่างอีกร่างหนึ่งช่วยพิกมอนและอีกร่างหนึ่งกำจัดมนุษย์ดาวแบล็ก หลังจากช่วยพิกมอนได้เสร็จแล้วซีโร่ก็ได้พบกับพวกพ้องอีกครั้งและก็ออกเดินทางกันต่อไป
จนได้พบกับเจ้าแม่อุลตร้า เจ้าแม่อุลตร้าได้พาซีโร่ไปพบกับพวกพ้องที่กลายเป็นหิน แต่นั่นกลับไม่ใช่เจ้าแม่อุลตร้า มันคือมนุษย์ต่างดาวฮิปโปลิโต และซีโร่ก็ได้เข้าปะทะกับมนุษย์ต่างดาวฮิปโปลิโต อย่างดุเดือดเลือดพล่าน แต่ด้วยความเก่งของซีโร่จึงสามารถตบไอ้กระจอกนี่แล้วสามารถเอาชนะกันอย่างง่ายดาย แต่ทันใดนั้นเองอุลตร้าแมนซีโร่ก็พบกับอสูรร้ายอีกสี่ตัว โดยเอเลี่ยนเมฟิลัสได้จับพิกมอนเป็นตัวประกัน และรอที่สุสานสัตว์ประหลาด โดยอุลตร้าแมนซีโร่ต้องชนะสี่อสูรนี้ให้ได้ก่อน แต่ก็เกือบจะพ่ายแพ้ แต่ทันใดนั้นเอง พวกพ้องที่เหลือก็เข้ามาช่วยเอาไว้ ซีโร่จึงมุ่งหน้าไปช่วยพิกมอนที่สุสานสัตว์ประหลาด เมื่อมาถึงซีโร่ได้เข้าปะทะกับมนุษย์ต่างดาวเมฟิลัสและปะทะร่างกายกันเล็กน้อยถึงปานกลาง
แต่ทันใดนั้นเองก็ปรากฏร่างของเบเรียลในชุดเกราะเอ็มเพลเลอร์ซึ่งเข้าโจมตีใส่อุลตร้าแมนซีโร่อย่างบ้าคลั่งจนซีโร่ต้องร้องโอดโอยเลยทีเดียวอุลตร้าแมนซีโร่จึงต้องงัดวิธีสุดท้ายจึงใช้ร่างอัลติเมทซีโร่เข้าต่อสู้อีกครั้งทั้งคู่ปะทะกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่ก็เป็นซีโร่สามารถเอาชนะเบเรียลจนเบเรียลนั้นร่างขาดแต่วิญญาณของเบเรียลกลับเข้ายึดร่างซีโร่จนกลายเป็นซีโร่ดาร์กเนตและทำการฆ่าพวกพ้องตัวเองอย่างเลือดเย็น
และมันคิดจะนำร่างนี้ไปบุกที่ดาวอุลตร้าต่อ แต่เมื่อซีโร่ได้คืนสติอีกครั้งหนึ่ง และได้ทำการขจัดร่างของเบเรียลออกไปจากตัว จึงทำให้อุลตร้าแมนซีโร่เปลี่ยนร่างเป็นไชนิ่งอุลตร้าแมนซีโร่โดยความสามารถของไชนิ่งอุลตร้าแมนซีโร่นั้นคือการย้อนเวลา ย้อนเวลาให้กับพวกพ้องตัวเองฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจนทำให้พวกอสูรต่างพากันหนีหัวซุกหัวซุน แต่การย้อนเวลานั้นเองกลับคืนชีพเบเรียลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และมันมีแผนอะไรกันแน่
ซีโร่ก็ออกเดินทางอีกครั้งแต่ครั้งนี้ได้รับคำสั่งมาจากหน่วยพิทักษ์อวกาศให้ไปกำจัดเทพปีศาจเหนือมิติเวลาเอทาลูเกอร์มันสามารถข้ามมิติเวลาได้ทุกแห่งหนด้วยปราสาทมิติเวลาเพื่อจะหมายผนึกนักรบอุลตร้าโดยมันไล่ผนึกนักรบอุลตร้าไปทั้งหมดเจ็ดตนแล้วต่อมามันเดินทางมาที่โลกในตอนนั้นอุลตร้าแมนและอุลตร้าแมนวิกตอรี่ก็กำลังรับมืออยู่แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเอทาลูเกอร์ได้เลยแม้แต่น้อยทันใดนั้นเองอุลตร้าแมนซีโร่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาและได้เข้าปะทะกับเอทาลูเกอร์อย่างดุเดือดเลือดพล่านจนหน้ากากของเอทาลูเกอร์นั้นแตกกระจายกระจิตกระเจิงและหนีไปอุลตร้าแมนซีโร่จึงคิดว่าเอทาลูเกอร์ต้องกลับมาอีกอย่างแน่นอนโดยฝึกให้กับกิงกะและวิกตอรี่รวมร่างกันแต่นั่นก็ต้องผ่านการบำบัดสารเสพติดจากฮิคารุก่อน จนกระทั่งหน่วย ยู พี จี สามารถปลดผนึกอุลตร้าแมนทั้งเจ็ดออกมาได้และตอนนั้นเองกิงกะกับวิกตอรี่ก็ได้รวมร่างกันกลายเป็นอุลตร้าแมนกิงกะวิกตอรี่และเข้าต่อสู้จนชนะเอทาลูเกอร์ได้สำเร็จต่อมาซีโร่และเหล่าอุลตร้าแมนก็ได้ออกเดินทางกันต่อไป
ต่อมาอุลตร้าแมนซีโร่ได้รับคำสั่งให้กำจัดมนุษย์ต่างดาวจอมลอบสังหารเอเลี่ยนนัคเคิลแวนเดโลซึ่งมันได้เดินทางไปที่โลกซึ่งที่โลกนั้นเองก็ได้พบกับอุลตร้าแมนเอ็กซ์ ซึ่งหน่วย เอ็กซ์ ไอ โอ ได้ทำการสร้างการ์ดจำลองอัลติเมทซีโร่และข้ามมิติเวลาไปช่วยซีโร่ซึ่งถือได้ว่าเป็นมิตรภาพระหว่างคนละเผ่าพันธุ์กันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นซีโร่ก็ได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งและตามไปช่วยดวงดาวต่างๆ
จนกระทั่งมีเหตุการณ์แปลกประหลาดในอวกาศที่ปีศาจที่ตายแล้วกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซีโร่จึงเดินทางไปที่นั่นเพื่อไปหาสาเหตุพ่อมดสัมภเวสีเลบาโทสได้คืนชีพสัตว์ประหลาดสุดร้ายกาจมามากมาย แต่ก็ได้ออฟมาช่วยเอาไว้และได้ปะทะกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่จำนวนมันเยอะเกินไปเกินที่จะรับไหวแต่ทันใดนั้นเองเหล่าพี่น้องอุลตร้าก็มาช่วยเอาไว้ได้เลบาโทสจึงหนีไปยังสุสานสัตว์ประหลาดเพื่อไปเอากีก้าแบทเทิลไลเซอร์ซีโร่จึงใช้ร่างชายนิ่งเพื่อกาง barrier สำหรับการฝึกให้ออฟเป็นเวลาสิบปีส่วนพี่น้องอุลตร้าที่เหลือก็ต้องไปต่อสู้กับเลบาโทสที่สุสานสัตว์ประหลาดแต่ก็ไม่สามารถสู้กับสัตว์ประหลาดที่เลบาโทสปลุกขึ้นมาได้แต่ทันใดนั้นเองอุลตร้าแมนออฟในร่างของเซเว่นและซีโร่ซึ่งออฟได้รับพลังจากสองตนนี้มาและได้กำจัดสัตว์ประหลาดกับเลบาโทสอย่างง่ายดาย จากนั้นก็บินกลับดาวไปแต่ยังก่อนเลบาโทสมันยังไม่ตายมันต้องการปลุกเบเรียลขึ้นมาอีกครั้งแต่ไม่สามารถปลุกขึ้นมาได้เพราะเบเรียลก็ยังไม่ตายทันใดนั้นเองก็พบกับเบเรียลที่โจมตีใส่เลบาโทสอย่างไร้ปานีโดยนำกีก้าแบทเทิลไลเซอร์ของตนคืนมาและก็ได้สร้างระเบิดมิติเวลาที่สามารถทำลายล้างได้ทั้งจักรวาล
ซึ่งเบเลียวไปยังโลกมนุษย์และทำลายทุกสิ่งทุกอย่างอย่างบ้าคลั่งแม้กระทั่งอัลติเมทซีโร่ก็ยังรับมือไม่ไหวและเบเลียวต้องการทำลายจักรวาลนี้โดยการนำระเบิดมิติเวลามาทำลายโลกและจักรวาลอย่างเลือดเย็นส่วนอุลตร้าแมนก็ได้แต่เฝ้ามองเท่านั้นแต่ก่อนที่จักรวาลจะหายไปอุลตร้าแมนคิงได้ทำการสลายพลังของตนเองปกป้องจักรวาลโดยพลังจะสลายไปตามจักรวาลต่างๆซึ่งทำให้โลกกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งแต่คนบางส่วนก็จำเรื่องราวความโหดร้ายที่เบเลียวบุกมาที่โลกส่วนอุลตร้าแมนซีโร่ก็ได้กลับมาที่โลกอีกครั้งหนึ่งเพื่อตามหาเศษเสี้ยวพลังของอุลตร้าแมนคิงแต่คราวนี้เขาไม่สามารถใช้พลังของอัลติเมทได้แต่ที่โลกนั้นเองก็ได้พบกับอุลตร้าแมนที่คอยช่วยเหลืออยู่แต่มันน่าคล้ายกับเบเรียลซึ่งก็เพราะอุลตร้าแมนจีดเป็นอุลตร้าแมนที่เกิดมาจากแคปซูลอุลตร้าแมนซึ่งได้รับยีนของเบเรียลอยู่ในตัว ซีโร่ต้องใช้ร่างชายฉกรรจ์กล้าหาญคนหนึ่งที่ชื่อว่าเรโตะและได้ต่อสู้ร่วมกันมาแต่ในตอนนั้นเองอุลตร้าแมนฮิคาริได้มอบพลังแคปซูลอุลตร้าแมน gen ใหม่ผนวกกับพลังของอุลตร้าแมนซีโร่จึงทำให้เกิดร่างอุลตร้าแมนซีโร่บียอนแต่เบเรียลนั้นก็ได้ร่างใหม่เหมือนกันและทั้งคู่ก็ได้ปะทะกันอีกครั้งหนึ่งทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่พลังของซีโร่เองไม่สามารถเอาชนะเบเรียลได้มีเพียงอุลตร้าแมนจีดที่สามารถหยุดเบเรียลลงได้และเขาก็ทำสำเร็จหลังจากนั้นซีโร่ก็ได้ล่ำลากับเลโตะซึ่งตอนนั้น Ultimate Bracelet ก็ใช้งานได้ปกติและได้เดินทางไปหาพวกพ้องของตัวเองต่อไป
หลังจากนั้นซีโร่ก็ได้รับคำสั่งไปที่โลกอีกครั้งเพื่อไปหยุดแผนการของกิลบาริสที่มันจะพยายาม reset ดาวต่างๆและทำลายกิก้าไฟนาไลเซอร์เพื่อความสงบสุขของจักรวาลอุลตร้าแมนซีโร่ได้ร่วมมือกับอุลตร้าแมนออฟและอุลตร้าแมนจีดเข้าปะทะกับกาแล็กทอนอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่น้อยจนซีโร่ต้องทำการย้อนเวลาเพื่อช่วยจีดเอาไว้หลังจากนั้นก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเมื่อจีดสามารถดึงพลังของกีก้าไฟนาไลเซอร์ออกมาได้จึงทำให้จีดเปลี่ยนร่างเป็นร่าง Ultimate Final และร่วมมือกันทำลายกิลบาริสลงจนได้และซีโร่ก็ได้ล่ำลากับอุลตร้าแมนจีดอีกครั้งหนึ่งและจากไปพร้อมกับทีม Ultimate Force Zero
อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ถ้าเกิดคลิปนี้มีคนแชร์ครบสองคนเมื่อไหร่คุณหมอเนี่ยจะเอาไม้หน้าสามเนี่ยฟาดปากคนแจ๊ดสิบทีภายในหนึ่งวิ
ผมว่าคุณมอสเนี่ยดูเดอะแฟตมากเกินไปละ
เฮ้ย
หืมมอสไม่เหม็นหมด
โอ้ย
โอ้ย
か弱き力でも君が加われば動かせる未来。